เราจะมา challenge กันนะคะว่านันๆเนี่ยสามารถกินขนมจีบสองลูกในคำเดียวได้ไหม
คน
เฮ้ย อีกลูกหนึ่งก็ได้นะคะ
คนขับดีต่อใจมาก หล่อทะลุแมสเลย พี่เบิร์ดมีคาเฟ่ไหนแนะนำไหม
มีมีมีครับ เดี๋ยวพาไป
สวยไหม
ก็สวยครับพี่เอ่อจะเป็น
และหนูกับคาเฟ่ใครสวยกว่า ได้ค่ะ อ๋อ ไม่ได้คุยกับหนู ขอโทษค่ะ
อีนันวันนี้มึงหลายรอบแล้วนะ
ชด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 
มึงกันซีนกูมากเลยอ่ะไม่มีใครดูกูแล้วเนี่ย
เอาซีนใครซีนมันเออ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จอดที่ปั๊มน้ำมันระหว่างทาง ซึ่งสภาพเราสองคนนี้คือง่วงมาก แล้วก็หน้าสดทั้งคู่
ดูสภดูสภดูสภาพนะเรากำลังจะเดินทางไป
อุ้ย ที่จังหวัดระนองซึ่งระยะทางจากตรงเนี้ยจนถึงระนองอะอีกสี่ร้อยโล
ระนองค่ะ
หกชั่วโมงร่อน แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพื่อความสนุกที่มันกำลังจะเริ่มขึ้น
เออว้าไปเลยดีกว่า เดี๋ยว translate กล้องแบบหนึ่งสองสาม Hi ทุกค
ฮัลโหล
น ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดระนองแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่านายกเนี่ยประกาศคลายล็อกดาวน์แล้วมีเหรอว่าพวกเราสองคนเนี่ยจะพลาด
ต่อให้ประกาศคลายล็อกดาวน์ยังไงเนี่ย เราก็ต้องเที่ยวแบบ new normal นะ safe ที่สุด
New normal เออ
เอ
ใช
อ
่
แล้วร้านเนี้ยระนองโอชาเนี่ยเป็นร้านที่แบบคนระนองเนี่ยเขาจะชอบมากินติ่มซำกันยามเช้า
ไม่ไหวแล้ว
เออ
หิวแล้ว อยากกินแล้วอะเราไปเลือกติ่มซำกันดีกว่าทุกคนไป
เริ่มของข้างในหลังก็เยอะมากในตู้เย็น
พี่ไข่เค็ม I love ไข่เค็มวิเต้าหู้ปลาชีส อันนี้ก็น่ากิน
ขนมจีบ อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราเลือกมาค่ะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปให้พี่เขาเนี่ยนึ่งได้เลย เลิศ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 อันดับแรกต้องแนะนำก่อนเลยเป็นติ่มซำเริ่มจาก
Yes Yes ลูกชิ้นปลา
ซาลาเปาไส้ครีม
มีไข่เค็มด้วย ในกรุงเทพคือแพงมาก
อันนี้ขนมจีบกุ้ง ส่วนถ้าเกิดว่ามีไข่เค็มโปะจีบหมู
ก็จะเป็นหมู และจีบหนูได้นะคะ จีบหนู จีบหนูได้นะคะ
โสดค่ะ เริ่มจากขนมจีบปูจ้า
จะมากินจีบกุ้งกันนะคะ มันรสนะ เนื่องจากว่านะคะ อีนันเนี่ยมันเป็นคนที่ปากใหญ่ ปากใหญ่มาก เราจะมา challenge กันนะคะ ว่านันนันเนี่ยสามารถกินขนมจีบสองลูกในคำเดียวได้ไหม
คนปากไม่ใหญ่ก็กินได้ค่ะ เล็กแค่นี้เอาจิ้มอันนี้ได้ไหมจิ้มอันนี้ได้
อ่ะเอาจิ๊กโฉเยอะไหมอ่ะได้ได้ได้หนึ่งสองสาม
อืม
เฮ้ย อีกลูกหนึ่งก็ได้นะคะ ขายสวย
เอานี้นะเอานี้นะ
ได้อีกนะคะได้อีกนะจริงๆนะจริงๆจริงๆจริงๆตายตาย
เลิศเลิศ
เอาน้ำไหมคะเอาน้ำเปล่าเนอะล้างคอ
เอาค่ะ น้ำมะพร้าวได้ไหมคะ
เอาไปล้างหน้ามึงเหรอ
ล้างหน้ามึงล้างหน้ามึง
เย
เย้โอ้เคค่ะตอนนี้เราก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วอ่ะสำหรับคอนเทนต์ต่อไปฉันจะพาหล่อนไปนั่งรถแดงรู้จักไหมรถแดงคืออะไร
นั่งรถเตงนั่งรถเตงนั่งรถเต
รถแดงคืออะไรรู้ไหม
ง
รถแดงเนี่ยเป็นรถสาธารณะของจังหวัดระนอง
นี่คือเราโบกไปเลยเหรอ
ไม่ไม่เราจะไม่โบกเราจะโทรเรียกเขามาเลย
เออ
calling มาเลยว่าแบบมาได้ไหมมาหาหน่อยได้ไหมเปิด speaker phone ดีกว่า
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะพี่เบิร์ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่เบิร์ดมารับที่จุดที่นานาแล้วก็ถุงแก้มนัดไว้ได้เลย
ได้ครับ โอเคครับ
ค่ะ
เฮ้ย
<laughs> พี่เบิร์ดสวัสดีค่ะ ว้าวว้าว
เฮ้ย
คนขับดีต่อใจมากหล่อทะลุแมสเลย และเดี๋ยวพี่เบิร์ดนะคะจะพาเราไปเที่ยวตลาดเช้าซึ่งระยะทางจากระนองโอชาไปที่นั่นน่ะห้านาที
ห้านาที ห้านาที
ตอนนี้กำลังขึ้นเส้นตลาดบนนะฮะ ตลาดบนนี้ก็จะชาวเมียนมาเขาจะนิยมมาซื้อของสดของแห้งกันแถวนี้ฮะ
สองข้างทางของเยอะมากค่ะทุกคนคนเยอะเหมือนกัน
ของสดเสื้อผ้าอะไรแบบเนี้ยมีหม้ด
ผลไม พี่เบิร์ดคะหลังจากนี้ไปไหนต่อ
ตลาดสะพานยุงนะครับ
มันคล้ายๆกันไหมคะหรือว่าหรือต้องไปดูเอง
ไม่คล้ายครับไม่คล้าย อันนู้นจะเป็นของคนไทยซะส่วนใหญ่เลยครับ นี่ก็จะเป็นตลาดเช้าที่ผมบอก แต่นี้เริ่มสายแล้วมันก็เริ่มจะวายแล้ว
เขาเปิดตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่หกโมงเช้าเลยครับ
หกโมงแล้วก็จะวายช่วงประมาณตอนนี้เนาะเป็น
จะวายช่วง แปดโมงกว่าเลยครับ
ถ้าใครจะมาก็มาตั้งแต่หกโมงเลยนะคะ
แต่ว่าไหนๆเราก็เกลตลาดยุงแล้ว พี่เบิร์ดมีคาเฟ่ไหนแนะนำไหม
มีมีมีครับ เดี๋ยวพาไปครับ
สวยไหม
ก็สวยครับพี่
และหนูกับคาเฟ่ใครสวยกว่าและหนูกับคาเฟ่ใครสวยกว่า แล้วคาเฟ่ที่พี่จะพาหนูไปชื่อว่าคาเฟ่อะไรนะ
คาเฟ่บ้านในหมองอะครับ
รู้ไหมหมงแปลว่าอะไร
เหมือนมุ้งเปล่าเหมือนมุ้งเปล่า
ไม่เหมือนมงแปลว่าห่างไกลความเจริญนั้นสัญญาณไม่ถึงใช่ไหมพี่เบิร์ด
ใช่ครับ
ตะเด แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านคาเฟ่ในมงเรียบร้อยแล้ว
ในโมง โอ
มึง้เชื่อยังว่าในมง
ในหม่งจริง
ตอนนี้ไม่พูดเยอะนะคะโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ฉันอยากรู้แล้วว่าคาเฟ่ในหมงเนี่ยจะมีอะไรเด็ดๆ
ไหน อยากรู้จังว่าอะไรจะอร่อยไปกว่าเราสองคนแล้ว
จริงนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีแบบว่าแนะนำไหมคะ
เกล่าคือ signature ที่นี่ครับผม เกล่าคือส้มจี๊ด
หนูอยากกินกาแฟ
ก็ตรงนี้ครับ sparkling อเมริกาโน่
อยากกิน feel น้ำผลไม้อ่ะ
อ่ะ feel นี้ค่ะคีเฟอร์ครับ เป็นพวกช่วยบำรุงลำไส้ที่เป็นแบคทีเรียของในนมครับอร่อย
แก้มสับปะรด
เออเอาอันนี้ดีกว่า
ทำให้ผิวดีทำให้ลำไส้ดีครับผม
ค่ะ
ของหวานล่ะ
ของหวานที่จริงเรามีทั้ง honey toast มีพวกเบเกอรี่ที่ทำเองบราวนี่บลอนดี้ที่หน้าตู้เลย
อู้อยาก
อืม
นะครับ
กินบราวนี่ เราไปนั่งกันดีกว่า
ไปดีกว่าหาที่นั่งนั่งไหน
ลงไปถ่ายรูป
คือในร้านเนี่ยก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากค่ะแล้วก็มุมนี้น่าจะเป็นมุมเด็ดของร้าน
นี่นะคะทุกคนแล้วเราก็ได้อาหารที่เราสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
สดชื่นชอบอเมริกาโน่อเมริกาโน่ที่ไม่หวานแล้วก็อันนี้ยิ่งแบบมีความใส่ส้มจี๊ดเข้าไปปุ๊บสดชื่นเลย ได้ค่ะ อ๋อไม่ได้คุยกับหนูขอโทษค่ะ
มาเอาของอันนี้บ้างดีกว่า สตรอเบอรี่สมูทตี้ fever fever
Prefer prefer
เปรี้ยวๆหวานๆโยเกิร์ตดีต่อสุขภาพและผิวกาย จริงมึงก็น่าจะกินอันนี้นะ
ชอบ
เพราะว่าชอบกินของเน่าของเสีย ก็ควรจะแบบล้างลำไส้บ้าง ล้างลำไส้บ้าง
นี่เราบูลลี่กันกลางรายการได้เลยเหรอ
เอานี้มั่งเอานี้มั่งบอนดี้เป็นเหมือนแบบว่าลูกพี่ลูกน้องของบราวนี
วันดี้ ของบราวนี่
่
ละมุน
ใช่แต่คนละ feeling กับบราวนี่เลยใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นใบเหลียงเกล่าครับ
พี่คะแล้วแบบเอาใบเหลียงมาทำเป็นแบบเครื่องดื่มอะไรเงี้ยมันจะแบบไม่เหม็นเขียวแม่เลยเหรอ
เราทดลองสูตรนี้หลายครั้งครับ มันจะรสเหมือนคล้ายๆแบบมะนาวสมูทตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาลองทานแล้วมีน้ำผึ้งอยู่ในนี้ด้วย
อ่า
แปลกใหม่มากเดี๋ยวจะชิมแล้วนะคะ
ต้องแบบเอาแบบเซ็กซี่ด้วยปะ
ผมทิป อร่อยมากอร่อยมาก
อืม
ไม่ตอแหล มาก็มาสิคะเออมา
ก็ได้แน่นอนสิคะ ทฤษฎีเดิมรอบนี้แผนของพี่คือทำให้น้องเขางงค่ะ
ไม่ลงตรงกลางวะวงกลมเมื่อกี้
แล้วทำไมหนูลงตรงนี้ก็ชนะเหมือนกัน พี่จะมาทำให้หนูงงเหรอคะ
คือแบบตาเนี้ยเขาเปลี่ยนกติกาใครเต็มก่อนโดนดีดเอานิ้วมาอย่ามาโกง
อีนันวันนี้มึงหลายรอบแล้วนะ
ชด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  แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถแดงอีกแล้วหลังจากที่เราไปเที่ยวคาเฟ่ชิคๆสถานที่ต่อไปที่เราจะไปถุงแก้มเป็นจุดชมวิวภูเขาหญ้า
มึงกันซีนกูมากเลยอ่ะไม่มีใครดูกูแล้วเนี่ย
เอาซีนใครซีนมันเออ อ่ะมาถึงแล้วค่ะจุดชมวิวภูเขายานะคะอ่ะเป็นพันพืช เป็นไม่เลยอีดอกคุยกันอ่ะจุดชมวิวภูเขายาเรียบร้อยอืมหญ้าเนี่ยเขียวขจีเต็มไปหมดนะคะแล้วก็มีอะไรมีงัวมีงัวมีงัวมีควายควายไม่มี
ควาย มีควาย ควาย
อ่ะเดี๋ยวเราสอบถามโชเฟอร์
เอ
ไกด์ที่พาเรามาเที่ยววันนี้ก่อนว่าเป็นพันเพอมังพี่เบิร์ดคะ
อ ใช่
พี่เบิร์ดค่ะใส่มันถึงชื่อว่าภูเขายา
เอ่อก็ตามชื่อเลยครับ มันมีแต่หญ้าต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ไม่ค่อยมีเพราะว่ามันเป็นดินแดง
โอเคอยากรู้ว่าภูเขายาเนี่ยมันมีความพิเศษพันผือมังคะพี่เบิร์ด
เอ่อก็จะเป็น signature ของจังหวัดนะครับ จะมีชื่ออยู่ในคำขวัญของจังหวัด
อ๋อเหรอ
คอขอดกระภูเขายากายุหวานทานน้ำแหลหมุกแทเมืองระนอง
พี่เบิร์ดถ้าสมมติแบบว่าคนจากกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมาเที่ยวที่นี่เนี่ย คือแบบว่ารถแดงเขาจะแบบเซ็ตไว้แล้วป่ะ
แล้วแต่ลูกค้าครับ ว่าจะมีแผนมาเองเลยหรือว่าให้ทางเราแนะนำแผนที่เที่ยว
อ๋อ ก็ได
ของจังหวั
้
ก็ได
ดได้เลย
้ก็คืออ่ะ
ถ้าสมมติแบบว่าคนเขาอยากจะมา อย่างเงี้ยเขาจะติดต่อยังไงล่ะ
อืม
เอ่อเบอร์โทรศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าเก้าสองครับ
ห้าเก้าสอง
เก้าหกเจ็ดสอง
เก้าหกเจ็ดสองนะ
ใช่ครับ
เน่มเหมือนเลยนะ
ได้ครับ
โอเค
เฮ้ย ร้ายนะ เฮ้ย ร้ายนะ ร้ายนะเนี่ย
ไปกลางฝากหมายเลขโทรกลับว่าค่ะคอแบ็ก
จุดนี้นะครับ ถ้าจะมาก็จะมีวิวถ่ายรูปด้านหลังก็จะเป็นภูเขายานะครับ ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นน้ำตกเงาของอุทยานใช่ครับอุทยานน้ำตกเงาครับ
น้ำตกเงา น้ำตกเงาแต่ เงาแต่นุยเงาแต่นุยเงา
อ๋อเงาครับ
อยากมีอยากมี
พี่เบิร์ดขำแห้งมากแบบ
<laughs>
คือมาโลเดียวอ่ะได้รูปแบบหลายมุมหลายช็อตคุ้มิ
จร ง
ถ่ายรูปกันนิดเดียว
มามามา
ถ่ายรูปกันสักนิดนึงนะเอาแบบหวานๆนะเหมือน feel แฟน
เย้
แล้วก็มาจบกันที่ที่อากาศ สดชื
บริสุทธิ์ม่าก
นใช่ถุงแก้มเป็นไงบ้าง
ดีมากสำหรับการมาเที่ยวระนองครั้งนี้นะ ใครที่มาเที่ยวระนองนะ อย่าลืมไปตามที่เราไปมานะ พอสถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้นน่ะ หลายๆ คนก็คิดจะไปเที่ยวต่างประเทศ แต่จริงๆอ่ะอยากให้หันมาเที่ยวภาคใต้ของเราแทน เพราะว่ามันสวยมากๆเลย แถมยังได้ช่วยคนท้องถิ่น ช่วยให้การท่องเที่ยวของเราอ่ะมันฟื้นกลับมาไวๆ จริงๆแล้วภาคใต้ของเราอ่ะก็คือโคตรสวยเลยเว้ย ทะเลก็สวย คนก็น่ารัก เพราะฉะนั้นเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะ คือมาเที่ยวระนองกันขนาดนี้แล้วอ่ะ อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะคะ และก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วย
กดไลค์กดแชร์
อย่าลืมพวกเรานะ คู่เสาคู่ส
เสาคู่สีลาไปแล้วค่ะ
ี บ๊ายบาย